สวัสดีค่ะ พี่น้องนักสะสมทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะจากช่องช่องรุ่งเรือง ชาแนล สองห้าหนึ่งสาม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้องนักสะสมที่ให้กำลังใจทางช่องเสมอมานะคะ วันนี้ก็จะมาให้สาระความรู้เกี่ยวกับเหรียญที่มีราคาก่อนเก็บสะสม และจะมาประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์และเหรียญห้าสิบสตางค์ทุกปีพศนะคะ มีลักษณะแบบไหนนั้น เชิญแอดมินวุฒินันท์ให้รายละเอียดต่อไปนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี บี ยี่สิบเก้า บี สามสิบ บี สามสิบเอ็ด บี สามสิบสอง บี สามสิบสาม บี สามสิบสี่ บี สามสิบห้า บี สามสิบหก และ บี สามสิบเจ็ด และ บี สามสิบแปด นะครับ รายการเหล่านี้นะครับ ทางช่องของเรานะครับ ยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดสงสัยอย่างไรนะครับ เข้าไปเปิดทวนดูตามรายการที่บอกไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับ เผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับ นะฮะ ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์และเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับทุกปีพศมีลักษณะเป็นแบบไหนนั้นนะครับเรามาติดตามดูกันนะครับ มาดูช่วงแนะนำกันก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ เหรียญที่ควรเก็บสะสมนะครับ นะ ที่เป็นที่นิยมเล่นหาในกลุ่มนักสะสมนะครับ นะ มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับติดตามดูกันให้จบนะครับ นะ กรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำนะครับ นะช่วงหน้าเป็นช่วงรับซื้อนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับ ครับนี่ก็คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ รัชกาลที่เก้า ที่มีคุณลักษณะนะครับแปลกตลกนะครับ เห็นไหมครับ แปลกตลกแบบไหนนั้นนะครับเห็นไหม ลักษณะเหรียญนะครับนะครับ ลักษณะเหรียญ เป็นพระเศียรเกือบตรงเห็นไหมครับ เห็นไหม ก็คือด้านหัวด้านก้อยนะครับ หันขึ้นเกือบขึ้นทางทิศทางเดียวกันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเลยขวางมาแล้วนะครับถ้าลักษณะเป็นพระเศียรขวางนะครับ นะจะขวางกึ่งกลางนะครับนี่เลยขึ้นมาแล้วเกือบตรงนะครับ นะเกือบตรงนะครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ยมีการเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมบ้างแล้วนะครับบ้างแล้วนะครับ เล่นหากันก็อยู่ในเกณฑ์สองร้อย สามร้อยนะครับอยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ ของทั้งสองฝ่ายนะครับ นะฮะ อนาคตข้างหน้านะครับ นะ คาดว่านะครับ ราคาจะมากกว่านี้นะครับราคาจะมากกว่านี้นะครับ จึงนำมาแนะนำนะฮะให้กับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เรียนรู้และได้ศึกษานะครับก่อนเก็บสะสมว่าเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับควรเก็บสะสมนะครับ นะฮะ อนาคตข้างหน้ามีราคานะครับ นะฮะ ปัจจุบันก็มีราคาเล่นหากันบ้างนะครับนะในกลุ่มนะครับ นะแต่ยังไม่เป็นที่นิยมมากมายนะครับ ไม่เหมือนกับเหรียญพระเศียรตรงนะครับ นะ นะครับคงเข้าใจนะครับ ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ เหรียญนี้เหรียญแรกนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ที่มีลักษณะนะครับตามภาพตามคลิปเลยนะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ สังเกตดูนะครับ ก็คือด้านหัวด้านก้อยนะครับหันขึ้นไปทางทิศทางเดียวกันนะหันไปทางทิศทางเดียวกัน นั่นก็คือเหรียญพระเศียรตรงนะครับ นะนั่นก็คือเหรียญพระเศียรตรงนะครับปกติธรรมดาแล้วด้านหัวด้านก้อยนะครับของเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับจะหันสลับกัน แต่เหรียญเหรียญนี้ที่เรามาประกาศรับซื้อนะครับก็คือ ด้านหัวด้านก้อยหันขึ้นไปทางทิศทางเดียวกันนะครับ นะฮะ เราให้ราคานะครับนะฮะขั้นต่ำตั้งแต่สี่ร้อยถึง หนึ่งพัน บาท นะครับ ให้ราคาสี่ร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับขึ้นอยู่กับสภาพ ผ่านการใช้งานมามากน้อยเพียงใดนะครับ นะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญที่เรามาประกาศรับซื้อวันนี้นั่นก็คือเหรียญห้าสิบสตางค์ นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์ นะฮะ เรารับซื้อทุกปีทุกพศเช่นกันนะครับ นะ ที่มีคุณลักษณะนะครับ พิเศษ นะครับ ตามภาพตามคลิปเลยนะครับ มีลักษณะเป็นพระเศียรตรงเช่นกันนะครับ นะฮะ เป็นลักษณะพระเศียรตรงเช่นกันนะครับ การสังเกตนะครับก็คือจับเหรียญด้านหัวด้าน ด้านหัวนะฮะหันขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็ค่อยๆหมุนเหรียญนะฮะ อ่าค่อยๆหมุนเหรียญนะครับถ้าด้านก้อยกับด้านหัวหันขึ้นทิศทางเดียวกัน นะฮะก็คือเหรียญพระเศียรตรงนะครับ วันนี้นะครับ เราให้ราคานะครับตั้งแต่สี่ร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับ หนึ่งพัน บาทเช่นกัน นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับขึ้นอยู่กับสภาพ นะฮะ และความพึงพอใจนะครับ ของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับนะ นะครับ สภาพผ่านการใช้งานมามากนะครับราคาก็จะน้อยลงนะครับ นะ ครับเป็นอันว่านะฮะพี่น้องนะสมคงเข้าใจนะครับวันนี้เรามาประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทุกปีพศ และเหรียญห้าสิบสตางค์ทุกปีพศ ที่มีลักษณะเป็นพระเศียรตรงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีนะครับมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ